สวัสดีค่ะพ้อกับป้าแนนนี่คือเก่านะจ๊ะวันนี้ภารกิจมาห้าหอยมือที่สามจ้ะ มื้อนี้มีหมู่มานำจ้ะพูดนะลูกสาวจ้ะเอาหมู่มาเป็นเอาเอาลูกสาวมาเป็นหมู่นะจ๊ะเพราะว่าเมื่อวานนี้ ยายแนนเป็นลมจ้ะ มันเป็นลมดอกเป็นวินเป็นเวียนโรคหมุนบ้านหมุนนะจ๊ะ ไปวัดความดันเบิงอยู่ร้านหมอ ความดันอยู่หกสิบสามจ้ะความดันต่ำ เมื่อวานนี้ก็เลยบ่ได้มา วันนี้มื้อนี้ก็ดีขึ้นก็เลยมื้อนี้ก็เลยมาจ้ะ ว่ามาลุ้นกันนะจ๊ะสิได้บ่เนาะ นี่ละจ้ะที่ได้ห้ามาได้ตั้งแต่ดอนไม้นะจ๊ะได้ห่องก้นคูมาได้แล้ว ก็สิมาห้าเพิ่มดอนนี้ จะอีได้บ่ได้ ได้ถ้าได้ก็เอาเนาะจ้ะเนาะแนว สู้สู้ <laughs> เอาห้าไป ไปฝากทางบ้านให้มันได้กิน เอาไปให้ยาย เอาไปให้ยายบ้านเอาให้ยายเท่าน้องว่าน ตะว่านได้กิน ยายจอย เอาได้เบิ้งเฮ็ดสัญลักษณ์สู้ๆดิ <laughs> เบิ้งจำมื้อนี้ ยายแนน บัวใครมักโลภปานได้นะจ๊ะ ได้ได้อยู่จ้ะมื้อนี้นะ หาผู้เดียวเด้จ้ะลูกสาว ลูกสาวเขาห้ามบ่เป็นแล้วจ้ะ ให้ไล่ไปห้ามปูกับกุ้งละ โอ้มื้อนี้ได้ ส่งไล่เติบจ้ะ อันนี้ก่อนพากินข้าวสวยเนาะจ้ะ ลูกสาวได้หอยจอบหมาจ้ะเพิ่น ยีเนียนก็บ่เคยได้จักเทียหรอกจะแกไปหาจังได้ถึงจะได้มาหอยจอบหมาเนี่ยมึงแน่มึงแด แต่แซ่บอยู่ ยังได้คืออี นี่คือนี่น้อยๆมันเด้จ้ะน้อยใหญ่มันใหญ่กว่านี้ โชคดีถ้าว่ามื้อนี้นะ เบิ่งนางนางน้ำจ้ะคืออีเย็นดีเนาะ <laughs> ได้บ่ลูก น้อยมึงเบิ่งแม่งเงี้ยงไตไปห้ามึงฮะนะ นี่นะเนี่ยตัวดำๆฮะนะ ปิงทะเลเนื้อ
อยู่ได้เนี่ยยังมันต้องโดน
ก็ลืมแมนฮะนะ นี่แหละจ้ะมื้อนี้นะ ยายแนนห้าได้นั่นนะจ๊ะกับลูกสองคนนะ อันนี้นั่นห้อยไอ้นั่นจ้ะห้อยจอบ ยายแนนอีเหมือนบ้านเราจ้ะอันนี้กับมังห้อยไอ้นั่นมังห้อย ไอ้กระปุกจ้ะ บ่ได้หน่วยใหญ่ลอกมื้อนี้ยายแนนห้าซุมือไล่ห้าหน่วยใหญ่ก็บ่มีละ เอาละจ้ะถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้ะเนาะเป็นกำลังใจให้ยายแนน ยายแนนก็สิกลับบ้านแล้วจ้ะฝนอีตกแล้ว ก็ รักสุขผู้สุขคนเด้อจ้ะเด้อห่วงใยสุขภาพดูแลสุขภาพกันดีๆมื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะจ๊ะนะสวัสดีค่ะ Love you all บ๊ายบาย